ฮัลโหลทุกคน วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ เรากำลังจะไป Walk Day กันนั่นเองนะ ซึ่งเราใช้ตัว DJI Osmo 3 นะทุกคน ก็คือกำลังทดลองใช้อยู่เลยตอนนี้ แล้วก็คือแบบว่าใช้ตัว Osmo นะคะ ที่ใช้ในการบันทึกเนาะ เราก็เอาออกมาทดลองประเดิมที่แรกเลย ลองถ่ายไปใช่ไหม แล้วเราก็ลองเช็คกล้องดูเนาะ แล้วคลิปคือแบบนิ่งมากค่ะว่าเราจะไปทำอะไรที่สยามเนาะ จริงๆ Walk Day อะเราไม่ค่อยอยากทำเวลาเราไปสยามเท่าไหร่นะ เพราะว่า เราทำเหมือนเดิมอะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากถ่ายเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าแบบออกมาลองในตัวก็เลยงั้นก็ถ่าย Walk Day ไปด้วยอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็เดินแถวจุฬานะคะกำลังจะขึ้นไปที่รถบัสของจุฬาเนาะ เพราะว่ารถบัสเขาผ่านที่สยามพอดีนั่นเองนะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าน่าจะเป็นช่วงเปิดมหาลัยของจุฬาแล้วนั่นเองนะ ก็เอาเป็นว่าก็มีน้องๆหนูๆที่เขาเดินผ่านเยอะมาก แต่เรายังไม่ได้แบบลองเสียงนะ เราไม่แน่ใจว่าแบบเสียงเข้ากล้องขนาดไหน ไฟล์คลิปอะไรเงี้ย คือดีมาก ภาพไม่สั่นเลย เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรที่สยามบ้าง แต่เราคิดว่าเราน่าจะไปแบบ ไปดูหนังแล้วก็อาจจะหาที่ตัดงานอะไรอย่างงี้นิดนึงนะ แล้วก็ อาจจะแบบไปดูของอะไรอย่างงี้ว่ามีอะไรน่าซื้อไหมช่วงนี้ เพราะว่าของที่ห้องก็ <laughs> หมดเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวลองไปดูก่อน แกจะบอกว่าตอนนี้น่าฉันแบบไม่ดูที่ตัว <laughs> เลนส์กล้องเลย คือมองแต่ตัวหน้าจอว่าแบบแสงมันดีมาก คือมันสวยมาก ภาพมันดีสุดๆ คืออยากตัดคลิปนี้แล้วอะ ให้พูดจริงๆอะนะ ชอบมากอะ <laughs> เห่อของใหม่สุดๆ แต่ก็นั่นแหละ มาลองดูกันนะคะว่า Walk Day ของเราจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ไม่รู้ว่าแบบคลิปจะแบบยาวขนาดไหนนะเนี่ย ก็พยายามถ่าย พยายามพูดไปเรื่อยไปเปื่อยเหมือนกัน นี่ โอเค เราขึ้นมาแล้วนะคะ เราเข้าไปหาที่นั่งกัน โอเค บรรยากาศ
สถานีต่อไป คณะสัตวแพทยศาสตร์ Next station.
โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในโรงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะเตรียมเข้าโรงแล้วนะคะ ตอนนี้เราคือ ดูหนังจบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ตามมาหาอะไรกินเล่นก่อนที่จะกลับบ้านนะทุกคน ของกินมาแล้วเราก็กินของกินกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราก็ไปเล่าเรื่องในส่วนของตัวกล้องนี้อีกด้วยเหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละ ขอกินก่อน นี่ สั่งมา แต่ว่าเราไม่ได้สั่งอะไรมาเพิ่มนะ เราไม่กินซอสไม่กินอะไรอย่างงี้ อร่อยมาก อร่อย ตอนนี้เราก็กินแม็กเรียบร้อยแล้วก็ทำการตัดต่อคลิปอะไรอย่างงี้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นกันสักแป๊บนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถบัสเตรียมกลับแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปออกกำลังกายต่อนั่นเองนะจ๊ะ ก่อนที่จะแบบไป ออกกำลังกายชดเชยครั้งที่เราไปกินเฟรนช์ฟรายมาเนาะ เราก็เลยแบบไปหาอะไรดูก่อน แต่ว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง กล้อง DJI แสงสวยมาก ขนาดย้อนแสงยังสวยเลยอะ แบบมันดีเกินแก เลือดจี
แล้วก็ไม่คิดว่าจะซื้อเองด้วย
ทอนไม่ได้ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเรากลับ แต่เราลองเข้าไป หาโชคกันดีกว่าทุกคน เราเคยซื้อลอตเตอรี่ที่สยามแล้วเราถูก นะคะ ก็อยากจะซื้อ ลอตเตอรี่แล้วก็กลับบ้านแหละ แต่ไม่แน่ใจว่าแบบจะมีเลขที่เราแบบว่าอยากซื้ออะไรเงี้ยไหม แกตลกมากมาสยามอะไรมาซื้อลอตเตอรี่ เราตั้งใจจริงนะ ตั้งใจมาเพื่อซื้อลอตเตอรี่ แกคือแบบ ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ เช็ดก่อน เพราะว่ากล้องมัวมาก แบบต่างกันมากหรือมันเป็นที่แบบหน้ากล้อง สวัสดีค่ะดูก่อนได้จ้า แต่ว่าที่จริงปกติเขาจะมีแบบนี่นะแต่ว่าวันนี้เราถึงทุกคนเราทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ vlog day ของเราก็จบเท่านี้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็ ก็กลับบ้านและ
เรามาสรุปข้อดีการใช้ของ DJI กันหน่อยนะคะ หลังจากที่ตาเนี่ยได้มีการเอาเจ้าน้องเนี่ยไปทำการถ่าย Vlog One Day นั่นเองนะคะ เราก็มาดูกันนะว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เราจะมาพูดในส่วนของข้อดีนะคะ ข้อดีของน้อง DJI นะ อย่างแรกเลยคือ ทุกคนรู้กิตติมศักดิ์ของน้องอยู่แล้วก็คือน้องเบานะคะ เบาแบบเบามาก พกใส่กระเป๋าไปคือ easy แบบสบายบรื๋อสุดๆ2นะคะ ก็เป็นในส่วนของการใช้งานนะคะ ซึ่งเรามองว่าถ้าสำหรับการถ่าย vlog เลยเนี่ยง่ายมากนะคะ คือกดถ่ายได้เลยแล้วกดโฟกัสหน้าของเราได้ง่ายเลยนะคะ ต่อให้แบบว่าเพื่อนๆจะไม่ได้อ่านคู่มือการใช้งานเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันง่ายมากจริงๆ 3 เป็นในส่วนของการสั่นนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปเนาะก็เนื่องจากว่าตาเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่เดินนะคะ แล้วลงเท้าแรงมากเลยนะคะ เราเพิ่งมาสังเกตหลังจากที่เราถ่ายคลิปไปนะทุกคน แต่ว่าถ้าแบบว่าเราเดินแบบไม่ได้แรงมากนะทุกคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบกันสั่นคือดีมากถือว่ากันสั่นได้เยอะมากในระดับหนึ่งเลยนะถ้าเพื่อนๆดูดีๆคือมันแทบจะแบบ smooth มากแทบจะไม่ค่อยแบบว่าสั่นอะไรขนาดนั้นนะคะ ส่วน4นะคะตาลจะบอกเลยว่าตาลชอบมากเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องแสงแล้วก็โทนสีภาพนะคะ คือดีมากจะบอกว่าดีแบบดีมากคือแบบเต็ม10ให้100เต็ม100ให้แสนเลยทุกคน ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยในคลิปนะคะ ตาลไม่ได้มีการตัดแต่งหรือตกแต่งสีแสงอะไรเพิ่มเลยนะทุกคน เราใส่แสงที่เป็นแสงธรรมชาติตอนนั้นณเวลานั้นเลยนะคะ ไม่มีการแต่งเพิ่มเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ ว่าคลิปที่เป็นไฟล์ดิบเลยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของแสง ซึ่งมีทั้งย้อนแสงแล้วก็แบบว่าไปตามแสงใช่ไหมแต่ว่าแสงคือสวยมากจริง ๆ และข้อสุดท้ายนะคะ ที่ตาลยกให้นะคะ ที่ตาลรู้ในตอนนี้นะก็คือในส่วนของมุมกล้องนั่นเองนะคะ แบบหน้าจอนะทุกคนคือเขาเนี่ยขยายกว้างมากนะทุกคนทำให้แบบว่าเราแบบเก็บภาพในส่วนของ BG ด้านหลังของเราได้เยอะมากขึ้นนะทุกคนมันก็คือแบบดีมาก ถ้าเป็นแบบในกล้องอย่างโซนี่ที่ตาลใช้นะคะ ก็เขาก็จะไม่ได้แบบกว้างมากใช่ไหมทุกคนมันก็จะมีความแบบว่าเห็นตัวเราแบบเต็มจอหน่อยเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะทำให้มันดูแบบโอเคขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเทียบมันก็จะเหมือนตัว CV1 เวอร์ชัน2อ่ะทุกคน ส่วนต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของข้อเสียข้อเสียเนี่ยตาลจะไม่ค่อยได้มีมากเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกเลยเนาะตาลเนี่ยมองว่าเป็นข้อเสียสำหรับตาลนะก็คือเจ้าตัว DJI นะคะเขาจะมีการแบบโอกาสเปิดได้ง่ายสำหรับเรานะ ด้วยความที่ว่าถ้าเราไม่มีฝาปิดอะบางทีมันเหมือนไปสวิตช์อะไรสักอย่าง แล้วมันแบบไปโดนใช่ไหมบางทีทุกคนเอาใส่ในกระเป๋าอะแล้วมันไปกดโดนปุ่มเปิดนะคะ มันก็อาจจะทำให้เปิดได้ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาถัดมาคือ ตัวเครื่องมันอาจจะมีปัญหาได้นั่นเองนะทุกคน ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะแก้ปัญหาตัวนี้นะคะ ก็คืออาจจะต้องซื้อฝาที่ปิดแบบหน้าจอไว้หน่อยนั่นเองนะ ส่วน2นะคะก็จะเป็นในส่วนของการที่ถ้าเพื่อนๆแบบอาจจะมีการแบบถ่ายแบบ create หน่อยนะทุกคน ทุกคนอาจจะต้องไปหัดเล่นหรือว่าไปเล่นเจ้าตัวเนี้ยบ่อยๆหน่อยนะคะ ซึ่งอย่างตาเนี่ยตาไม่ใช่คนแบบ create อะไรมากขนาดนั้นเนาะ เจ้าตัว DJI เนี่ยตาจะเอามาใช้ในส่วนของการ vlog มากกว่านะคะ ก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ต้องไปศึกษามากอะไรอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปหัดเล่นไปพยายามเล่นบ่อยอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าแบบว่าอยากให้มันแบบใช้ได้คุ้มค่าหน่อยนะทุกคนก็อาจจะต้องไปศึกษาเพื่อที่เอามาใช้ให้มันมีลูกเล่นได้มากขึ้นหน่อยนะคะ อันเนี้ยเราก็จะบอกว่าเป็นข้อเสียสำหรับเราเองนะ เพราะว่าคือมันต้องศึกษามันต้องลองเล่นบ่อยๆ ถ้าแบบเป็นคนที่หัดเล่นเริ่มแรกแบบตาเลยนะคะ อาจจะแบบยุ่งยากหน่อยเนาะ เพราะว่าเพิ่งเล่นไปครั้งแรกนั่นเองนะคะ แต่กรณีที่เพื่อนๆเนี่ยมีการเล่นแบบเจ้าตัว DJI เนี่ยเป็นทุนเดิมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อาจจะแบบว่าไม่ได้มีปัญหาในส่วนนี้นะคะ อันนี้เราในสถานะแบบคนที่เพิ่งเล่นใหม่แบบครั้งแรกของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ตาลมองว่ามันเป็นความวุ่นวายสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการในส่วนของตัว DJI เนาะ คือ DJI เนี่ยต้องมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะทุกคน คือทุกคนอ่ะต้องมีการโหลดแอป DJI ไว้นะคะ แล้วก็มีการเข้าไปอัปเดตนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องตัวแอปเวอร์ชั่นต่างๆ อยู่เสมอนะคะ มันจะได้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะทุกคน ถ้าแบบเพื่อนๆไม่ได้ใช้อย่างต่อเนื่อง มันอาจจะทำให้มีปัญหาตามมาได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเครื่องอาจจะมีความเสถียรช้าลงหรือแบบว่าเกิดการติดขัดอะไรมากขึ้นนะคะ ซึ่งตาเนี่ยพอออกไปใช้แล้วมันเกิดปัญหานี้เนาะ มันก็เลยทำให้ตาได้รับรู้ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไว้แบบค่อยไปเล่าในส่วนของเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้เนี่ยในคลิปถัดไปแล้วกันนะทุกคน อันนี้เราแบบว่ามาถ่ายในส่วนของ vlog ให้เพื่อนๆดูนะคะตาลค่อยเอาไปทำคลิปแยกนั่นเองนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นข้อดีข้อเสียก็จะประมาณนี้นะทุกคน เพื่อนๆว่ายังไงบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำตาลก็ขอตัวไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะทุกคน ก็ขอบคุณที่ดูกันมานะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย